สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้กันต่อเนื่องเลยนะคะ กับการเลี้ยงปลานิลค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง อธิบายลักษณะสำคัญของพันธุ์ปลานิลและอาหารที่ใช้ในการเลี้ยง สอง วิเคราะห์โรคปลานิลและเสนอแนวทางการรักษาและป้องกันอย่างถูกต้องเหมาะสม สาม วิเคราะห์วิธีการเลี้ยงปลานิลที่นิยมในประเทศไทยและนำเสนอข้อดีข้อเสียของการเลี้ยงปลานิลในบ่อดินและในกระชัง สี่ เห็นความสำคัญของการเลี้ยงปลานิลเพื่อสร้างอาชีพและรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว เรามาดูพันธุ์ปลานิลที่นิยมเลี้ยงกันเลยนะคะ พันธุ์ปลานิลนะคะ สายพันธุ์แรกคือสายพันธุ์จิรดา รูปร่างนะคะ ลำตัวกว้างยาวแต่ไม่หนา ขนาดจะดูใหญ่ถ้าวางราบ การเจริญเติบโตนะคะ โตเร็วมาก แต่จะโตช้าถ้าน้ำหนักเกิน ห้าร้อย กรัม ต่อไปเป็นสายพันธุ์กิฟ รูปร่างนะคะ อ้วนและสั้น ลำตัวส่วนกลางหนา การเจริญเติบโตเนี่ยคล้ายกับสายพันธุ์จิรดา ต่อไปค่ะ เป็นสายพันธุ์บิ๊กนิน รูปร่างของสายพันธุ์นี้นะคะ จะเป็นสั้นอ้วน ลำตัวส่วนกลางหนา การเจริญเติบโตนะคะ เจริญเติบโตเร็วภายใน หก เดือน วัดน้ำหนักจาก ศูนย์จุดสอง กรัมนะคะ จะโตได้มากสุดได้น้ำหนัก สี่ร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ และต่อไปนะคะ เป็นพันธุ์ผสมระหว่างกิฟกับบิ๊กนินนะคะ รูปร่างก็จะสั้นอ้วน ลำตัวส่วนกลางหนา การเจริญเติบโตนะคะ เติบโตเร็วในทุกช่วงภายใน หก เดือน วัดน้ำหนักจาก ศูนย์จุดสอง กรัมนะคะ จะได้น้ำหนัก สี่ร้อยสามสิบ กรัมค่ะ อาหารปลานิล อาหารปลานิลนะคะ เป็นอาหารชนิดเม็ดลอยน้ำ มีโปรตีนสูง เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของปลานิลในแต่ละช่วง ลูกปลาอ่อน ลูกปลาวัยอ่อนนะคะ จะต้องการโปรตีนประมาณ สามสิบสองถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนปลานิลใหญ่จะต้องการโปรตีนประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เวลาในการให้อาหารนะคะ จะให้ช่วงเวลาที่เย็นมากกว่าเวลาเช้า เพราะปลานิลจะกินอาหารได้ดีในช่วงที่มีปริมาณแก๊สออกซิเจนละลายในน้ำสูง ซึ่งปกติแล้วปริมาณแก๊สออกซิเจนจะค่อยๆเพิ่มเวลาจากเช้าและสูงขึ้นในเวลาเย็น ดังนั้นเวลาเย็นปลานิลจะกินอาหารได้ดีที่สุดค่ะ ความถี่ในการให้อาหารนะคะ การให้ครั้งละน้อยๆและบ่อยครั้ง เพราะปลานิลไม่มีกระเพาะปลา จึงสามารถรับประทานอาหารได้ครั้งละน้อยน้อยๆนะคะ และมีการย่อยค่อนข้างช้า ทั้งนี้ความถี่ในการให้อาหารจะมากในปลานิลเล็ก และให้น้อยลงในเมื่อปลานิลโตขึ้นค่ะ อัตราการให้อาหารนะคะ ปริมาณอาหารที่ให้ปลานิลกินจะขึ้นอยู่กับขนาดของปลานิลและอุณหภูมิของน้ำ ซึ่งอุณหภูมิของน้ำ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส เป็นอุณหภูมิที่เหมาะสม ถ้าอุณหภูมิสูงหรือต่ำกว่านี้ปลานิลจะกินอาหารลดลง ต่อไปเป็นโรคของปลานิลนะคะ โรคของปลานิลโรคแรกเลยนะคะ เป็นโรคติดติดเชื้อแบคทีเรียสเตรปโตคอรัสนะคะ อาการและรอยโรคนะคะ ปลานิลจะว่ายน้ำผิดปกติ โดยว่ายวนบริเวณผิวน้ำ เสียการทรงตัว พบลักษณะตาโปน ขาวขุ่น มีเลือดออกในลูกในลูกตา สีของตัวจะเข้ม ลำตัวโค้งงอ มีจุดเลือดออกบริเวณแผ่นปิดเหงือก รอบปาก บริเวณรูก้น และโดนและโคนครีบ มีตุ่มหนองตามตัวและโคนครีบ อัตราการสูง อัตราการตายสูงค่ะ การรักษานะคะ ให้ยาปฏิชีวนะ เช่น อะม็อกซิซิลลิน เพนิซิลลิน ซัลฟาไตรเมโทพริม ออกซิเตตราไซคลีน ผสมอาหารให้ปลานิลกินติดต่อกันประมาณ เจ็ด วัน การป้องกันนะคะ กำจัดสาเหตุที่ทำให้ปลานิลเครียดในช่วงหน้าร้อน เพราะอุณหภูมิของน้ำสูง ลดปริมาณอาหารลง และไม่ปล่อยอาหารให้ปลานิลหนาแน่นเกินไป ต่อไปค่ะ เป็นโรคติดเชื้อแบคทีเรียแอโรโมนาส อาการของรอยโรค ปลานิลจะติดเชื้อจะว่ายน้ำช้าลง อ้าปากหายใจบริเวณผิวน้ำ ครีบเปื่อย มีการตกเลือดตามตัว เกล็ดหลุด มีแผลหลุมตามตัว ท้องบวม มีน้ำคั่งในช่องท้อง ลำไส้อักเสบ และบางจุดมีเลือดออก การรักษา ให้ยาปฏิชีวนะ เช่น แอนโลรอกซาซิน ออกซิเตตราไซคลีน ซัลฟาไตรเมโทพริม ผสมอาหารให้ปลานิลกินติดต่อกันประมาณ เจ็ด วัน การป้องกัน กำจัดสาเหตุที่ทำให้ปลานิลเครียดโดยไม่ให้อาหารเหลือและพยายามทำความสะอาดกระชังเพื่อลดการสะสมของสารอินทรีย์ วิธีการเลี้ยงปลานิล วิธีการเลี้ยงปลานิลนะคะ จะมีการเลี้ยงปลานิลในบ่อดิน เป็นการเลี้ยงปลานิลในบ่อดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ สองร้อย ตารางเมตรขึ้นไป ใช้ต้นทุนสูง ต่อไปเป็นการเลี้ยงปลานิลในกระชัง เป็นการเลี้ยงปลานิลในกระชังสี่เหลี่ยม โดยแขวนให้จมน้ำเพียง สองจุดสอง เมตร และมีส่วนโผล่พ้นน้ำประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร การเลี้ยงปลานิลในบ่อดินนะคะ ข้อดี ถ้าเลี้ยงในบ่อดินปลานิลจะให้ผลผลิตสูง เพราะเป็นบ่อที่มีความคล้ายคลึงกับธรรมชาติและใช้ต้นทุนต่ำ ข้อเสียคือ ถ้ามีการจัดการคุณภาพน้ำไม่ดีอาจทำให้น้ำเน่าเสียและส่งผลให้ปลานิลเจริญเติบโตช้า เป็นโรคและเป็นปรสิตได้ง่าย การเลี้ยงปลานิลในกระชัง ข้อดีนะคะ การลงทุนในการเลี้ยงค่อนข้างน้อย อัตราการเจริญเติบโตของปลาดี ให้ผลผลิตที่สูง และใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงสั้นกว่าการเลี้ยงในบ่อ ข้อเสียอาจจะต้องลงทุนในการจัดการทำกระชังค่อนข้างสูง ต้องมีการดูแลอย่างดี บางครั้งอาจประสบปัญหาเรื่องคลื่นลมรุนแรง ความเสียหายอาจจะเกิดขึ้นได้ การจัดการผลผลิตปลานิล ใกล้กำหนดเวลาจะจับปลานิลอาจมีการเสริมวิตามินซีโดยการผสมอาหารให้กับปลานิลประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน และหลังจากนั้นหยุดให้อาหาร สอง วันจึงค่อยจับปลานิล การขนส่งปลานิลจะขนส่งโดยบรรจุในถังพลาสติกขนาดใหญ่ที่ให้อากาศหรือแก๊สออกซิเจน และสามารถลดการตายของปลานิลระหว่างขนส่งโดยใส่เกลือ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเติมน้ำแข็งลงไป ปรับอุณหภูมิให้ได้ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส รูปแบบการซื้อขายปลานิลมี สอง แบบได้แก่ ปลานิลมีชีวิต และปลานิลน็อก หรือปลานิลตาย ส่งห้องเย็นขนาดของปลานิลที่ตลาดต้องการมีขนาด เจ็ดร้อย กรัมขึ้นไป ในการจับปลานิลผู้เลี้ยงต้องคำนึงถึงสภาวะของตลาด การจำหน่ายปลานิลในรูปแบบผลิตภัณฑ์ถนอมอาหารและแปรรูปอาหาร เช่น ปลานิลแดดเดียว ปลาร้า ปลาจ่อม ปลากรอบ สามารถสร้างรายได้ให้แก่ผู้เลี้ยงได้ได้อีกด้วย สรุปการเลี้ยงปลานิล ปลานิลเป็นปลาน้ำจืด มีนิสัยชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง ยกเว้นเวลาสืบพันธุ์ มีความอดทนและปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี ส่งผลให้มีการเลี้ยงอย่างแพร่หลายในประเทศไทย การเลี้ยงปลานิลส่วนใหญ่จะใช้วิธีเลี้ยงในบ่อดินและเลี้ยงในกระชัง การเลี้ยงปลานิลผู้เลี้ยงจะต้องศึกษาและทำความเข้าใจในการเลี้ยงอย่างถี่ถ้วนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าแก่การลงทุน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ